เสียใจกับความทุกข์เกินไป เดินทางสายกลางแล้วการที่เราสามารถแบ่งปันในวันที่พี่ยังมีชื่อเสียงกับแรงของพี่อยู่เพราะว่าชื่อเสียงกับแรงของพี่มันอยู่กับกับกายสังขารพี่ได้ไม่นานกิ๊ก พี่คิดอย่างนี้พี่ก็เลยเอาชื่อเสียงในวันที่พี่ยังดังที่พอจะเอาแสงของพี่ไปส่องแล้วให้ความยุติธรรมกับคนอื่นได้พี่เอาแรงของพี่ที่จะไปช่วยคนอื่นที่เขาเดือดร้อนได้พี่เอาชื่อเสียงแล้วก็เอาความรู้ของพี่พอที่จะช่วยเหลือสังคมได้ในวันที่พี่ยังทำได้อยู่พี่คิดอย่างนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออพอวันนึงมันหมดแรงพอวันนึงกูไม่ไหวพอวันนึงฉันไม่ดังเดี๋ยวมันก็ไม่มีทางจะช่วยคนอื่นได้แต่วันเนี้ยพอได้ช่วยคนแล้วใจมันฟู มันอิ่มจังเลยพอได้เห็นน้ำตาแห่งความดีใจ พอเราได้ไปช่วยเด็กได้มีการศึกษาต่อจากนั้นหลังจากที่แบบเขาอยู่ในจู่ๆเหมือนพ่อแม่เขาเสียหมดเลยอย่างเงี้ย ไม่เหลือใครสักคนที่จะเดินต่อไปอย่างเงี้ยแล้วเราพอไปช่วยเขาอ่ะเขาเหมือนแบบมีประตูเล็กๆในห้องที่มืดสนิทอ่ะกิ๊ก แล้วเราไปช่วยเขาออกมา คือ คือมันรู้สึกว่า ดีจังเลยว่ะที่เราทำได้ มันก็เลยทำมาเรื่อยๆแล้วใจมันก็ฟูทุกวันต่อให้คนจะด่าแรกๆว่าเราสร้างภาพ ทำหาแสง อยากมีอยากเป็นอยากมีชื่อเสียงโด่งดังหรืออะไรก็ตาม แต่พี่ก็จะใช้ความแก่นของพี่เนี่ยในการตอบเพราะว่าพี่ก็จะทำความดีให้เขาตามด่าพี่ไม่ทันเลย
<laughs> ชอบประโยคนี้
เออ
ทำความดีจนตามด่าไม่ทันนะคะพี่บุ๋ม
เออ ด่าแล้วถ้าเกิดแสงนั้นมันสามารถช่วยคนได้พี่ก็จะทำให้แสงพี่มาสว่างกว่าเดิมให้เยอะที่สุดเลย แล้วภาพดีๆดาราก็ดูซะมั่งเถอะใช่ไหมจะดูแต่ข่าวลือข่าวเลิกกับผัวเลิกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวได้ยังไงทุกวันนี้นะสิ่งที่พี่โดนด่านะมีเรื่องเดียว ผัวเยอะ จริง พี่เรื่องเนี้ยขอโทษนะคะเปิด Google ก็เจอ แล้วที่ผ่านมาฉันแต่งงานกี่คนทำไมกูจะจำไม่ได้ ย้ำจัง เออ แต่จะแต่ณวันนี้ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันมีแล้วก็มีความสุขกับการเป็นผู้ให้ดังนั้นก็จะแบบรู้สึกใจฟูจังเลยกับสิ่งที่ได้ทำเพราะเรารู้ว่าวันนี้พี่อีกไม่กี่เดือนพี่ก็จะอายุห้าสิบไงกิ๊กพี่ก็จะรู้สึกว่าเอออายุเราเริ่มมากขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
แต่เรากำลังจะทิ้งอะไรให้กับสังคมนี้ได้พี่ถึงสร้างมูลนิธิองค์กรทำดีตรงรังสิตคลองแปดแล้วก็สาขาอื่นๆหลายหลายๆที่ทั่วประเทศไทยเพื่อต่อยอดชื่อเสียงและแรงของพี่ในวันนี้เพื่อที่จะเป็นสมบัติของชาติต่อไปกิ๊ก
โอ้โหสาธุอนุโมทนาบุญจริงๆค่ะพี่บุ๋มค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้กิ๊กทราบมาจริงๆมันเพิ่งมาเป็นข่าวนะคะว่าพี่บุ๋มเนี่ยเอาที่ดินส่วนตัวของตัวเองเนี่ย <laughs> ไปจำนองเพื่อจะเอาเงินน่ะสองล้านกว่าบาทหนูจำไม่ได้ว่ายอดสองล้านห้าหรือสองล้านเท่าไหร่เนี่ยพี่บุ๋มเอาไปทำบังบังเกอร์ไปทำแบบคือไปดูแล
ตรงนั้นห้า
พี่ๆน้องๆทหารที่อยู่แนวหน้าตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีเหตุการณ์ปะทะกันรุนแรงจนวันนี้ใช่ไหมคะไม่มีความเป็นมายังไงเหรอคะพี่บุ๋ม
คือเรื่องของเรื่องอ่ะอันนี้ถ้าย้อนความกันนะไปดูได้เลย เอ่อพี่มีการไป คุยพูดคุยกับรองแม่ทัพภาค
ค่ะ
ถึงสถานการณ์เพราะเราทำงานตรงเนี้ยเราจะรู้อะไรบางอย่างกลิ่นกลิ่นอ่ากลิ่นอะไรบางอย่างเราก็เลยไปคุยว่าเออถ้ามันเกิดแผนแบบนี้จะทำยังไงต่ออ่าสถานการณ์ตรงนี้จะยังไงต่อและก็ถ้ามันเกิดเกิดการรบจริงๆจะยังไงต่อเพราะเราอาจจะต้องช่วยดูแลในเรื่องของการอพยพผู้ป่วยติดเตียงคนพิการเด็กพิการถูกไหมเราก็ต้องทำงานในฐานะกู้ภัยของเราไงกิ๊กแต่ทีนี้เนี่ยแล้วก็โรงครัวพี่ก็จะทำโรงครัวมาทุกที่เนาะตั้งแต่น้ำท่วมสตงถล่มหรืออะไรก็ตามพี่ก็จะทำทำโรงครัวของพี่พี่ก็ต้องมามานั่งนึกว่าแล้วแล้วพื้นที่ไหนที่จะเป็นศูนย์พักพิงแล้วพี่ต้องทำโรงครัวประมาณเท่าไหร่คนอพยพกันยังไงมันคือการวางแผน
ค่ะ ค่ะ
มันคือการวางแผนทีนี้พอได้ไปลงพื้นที่เพื่อดูของจริงเนี่ย ก็ได้ไปคุยกับทหาร มันต้องมีการเตรียมการหลายจุดมากบางพื้นที่คือป่าป่าดิบๆเลย ที่จะต้องเป็นฐานใหม่ให้กับทหาร วันนั้นเนี่ยถ้าย้อนกันไปได้คุณจะเห็นว่าบุ๋มลงพื้นที่กันตั้งแต่แรกก่อนที่จะมีกลิ่นความหนักแล้ว แล้ววันนั้นน่ะถ้าบุ๋มโพสต์ว่าเอ้ยขออนุญาตนะขอระดมทุนทำบังเกอร์นะ คนก็จะด่าแล้วก็แตกตื่นโอ้อีบุ๋มอะไรทำบังเกอร์อะไร อุ้ยเขาจะรบกันหรือไงไม่มีหรอกหรืออะไรหรือโอ้มึงอะไรระดมทุนเข้าใจใช่ป่ะและมันกลายอาจจะสร้างความแตกตื่นได้เพราะบางประชาชนก็เชื่อบุ๋มก็เยอะถูกไหมว่าอ้าวจะรบกันจริงๆเหรอคุณบุ๋มมันน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยคิดในใจว่า ไม่โพสต์ดีกว่า ทำมันเลยดีกว่า แต่มันต้องใช้เงินก้อนใหญ่กิ๊กเพราะว่าแผ่นปูนที่เห็นลงเนี่ยแต่ละท่อแต่ละอย่างมันต้องจ้างรถขุดมันต้อง แล้วพี่ทำสิบเอ็ดบังเกอร์ ไม่รวมกับฐานอื่นๆนะพร้อมเครื่องปั่นไฟพร้อมนู่นพร้อมนี่อ่ะ ก็เลยเอาที่ดินที่เพิ่งได้จากผัวตอนตอนวาเลนไทน์ แต่ก็ต้องคุยกับเขานะเพราะเราจดทะเบียนสมรสกันเขาต้องเป็นคนเซ็นด้วย ก็บอกขอนะ งานพรีเซนเตอร์หนูยังไม่เข้าอ่ะพอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่มันกำลังจะมาพอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยขอไปจำนองค่ะ ได้ตังมาก็เอาไปลง เพราะพี่คิดว่า เงินอ่ะ พี่เชื่อพี่เวลาพี่เชื่อพี่เชื่อแล้วพี่ได้ด้วย พี่เชื่อว่าพี่หาได้อีก พี่เป็นคนหาเงินเก่งพี่ภูมิใจตรงนี้พี่เลี้ยงลูกได้ได้ถึงสิบหกคนพี่ happy มากถูกไหม พี่มีลูกตัวเองสามลูกผัวอีกสามลูกบุญธรรมอีกสิบอ่ะ แล้วพี่เลี้ยงลูกได้ถึงสิบหกคนพี่เชื่อในการหาเงินเก่งของพี่แล้วพี่เชื่อว่าเดี๋ยวพี่ก็จะเอาเนี่ยออกมาได้เร็ววันแต่เพียงแต่ว่าชีวิตคนมันเอาคืนไม่ได้นะกิ๊ก ตึ้มหนึ่งลูกเนี่ยภายในสามวินาทีเนี่ยชีวิตคนหายเลยนะกิ๊ก แล้วนั่นคือทหารนะ ดังนั้นพี่ทำเต็มที่เลยพี่ลงสุดตัว
โอ้ยฟังพี่บุ๋มแล้วปีติมากเลยค่ะ <laughs> น้ำตาเอ่อเลยพี่บุ๋ม แล้วหนูเรียนถามพี่บุ๋มนิดนึงค่ะแล้วพี่บุ๋มไปลงคือจริงๆกิ๊กรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเหมือนกิ๊กเหมือนกันนะนะคะที่รู้สึกว่าเออเราเป็นห่วง นะคะเราเป็นห่วงแล้วก็ทีเนี้ย เออพอพี่บุ๋มไปลงหน้างานแล้วอยากจะให้พี่พี่บุ๋มเล่าหรือว่าแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าพี่ๆน้องๆทหารผู้กล้าของเราเนี่ยเขาอยู่กันยังไงกำลังใจเป็นยังไงผู้ประสบภัยเป็นยังไงบ้าง
เขาใจสู้มากค่ะ สู้มากตั้งแต่วันที่พี่ถามแล้วเอาไง ลุยไหม เขาบอกอยากรบให้มันจบๆเลยด้วยซ้ำ
อืม
เขาจะไม่ยอมเสียอนาธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แม้กระทั่งช่วงที่รบกันแล้ว พี่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลทหารบอกว่า เขาบาดเจ็บนิดเดียวจะออกไปรบต่อเพื่อนผมอยู่ตรงนั้น ผมจะไปสู้ต่อ ไม่มีใครกลัวเลย ทุกคนแบบใจเกินร้อยมากเกินล้านมากกิ๊ก ทุกคนแบบ ตายก็แค่นั้นแต่ไม่เสียอนาธิปไตย และไม่ยอมให้ประชาชนคนไทยเป็นอะไรไปสักคน เขาแค้นมากที่คนไทยแล้วมีเด็กตายอ่ะ เขาแค้นมากเลยนะ
เออ แล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะช่วยอะไรพี่ๆทหารได้บ้างคะหรือว่าเราเราควรจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงพี่บุ๋มเพื่อเพื่อให้เขาสบายใจ
เราช่วยในมุมของเราได้ค่ะ อย่างเช่น แชร์ข้อมูล เราเล่นโซเชียลกันเนาะ ก็แชร์ข้อมูลแบบไม่หยาบคายค่ะ แสดงอารยธรรมที่เจริญของเรา ในรูปแบบของเรา เอ่อ อย่างช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ บาง บางทีพี่ไม่ได้เล่าเนาะ จู่ๆหลายคนคงตกใจปนัดดาก็โพสต์ปราสาทตาควายขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็บอกว่าที่นี่คือประเทศไทย เพราะเรารู้ว่ากำลังคนมันเป็นขึ้นมาตรงนั้นเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็หนึ่งก็คือ ช่วยใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์แทนที่จะด่าทอกันอย่างเดียว พยายามแจ้งเลยว่านี่คืออยู่ในแผนที่ประเทศไทยปราสาทต่างๆอยู่ตรงไหน ไว้วันที่มันมันสงบแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็ไปเที่ยวกันเยอะๆ ไปเช็คอิน เพราะที่ผ่านมาเขาเหมารถบัสมาเลยนะ มาที่ปราสาทเลยนะ เพื่อให้คนมาเช็คอิน เพื่อจะได้ยื่นไปสารโลกให้เป็น digital footprint ว่าเขามาเยอะกว่าเรา มันถึงอยู่ในแผนที่เขา เขาทำงานอย่างนี้ เขาวางแผนมาล่วงหน้าก่อนเรา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องทำต่อไป อย่าไปยอมเขา เราต้องสู้หลังจากนี้ อย่างเนี้ยดาราของเราเราก็ประชาสัมพันธ์เนาะในว่า เออไปท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวพี่จะพาเที่ยวเองหลังจากสงบแล้ว จริง แต่ให้เคลียร์ระเบิดก่อนนะ แต่ แต่บอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาพาเที่ยวเองด้วย พาเที่ยวปราสาทต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ในมุมของการเป็นดาราของพวกเรา แล้วก็ แล้วก็แต่ในมุมของของคนไทยทุกคนที่อยู่ในต่าง เอ่อ โพสต์ให้กำลังใจทหาร โพสต์ให้กำลังใจคุณหมอ คุณหมอทำงานหนักมากนะคะ ตอนนี้ทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ ตรงบริเวณชายแดน โพสต์ให้กำลังใจมากกว่าด่า ให้เห็นพลังการรักเมืองไทยของเราของจริง ให้เห็นพลังการรักประเทศชาติของเราที่ให้กำลังใจคนที่เขากล้าหาญอยู่ตรงนั้นกันจริงๆ ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยโดยการที่ให้กำลังใจพวกเขาไป แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่ขาดเดี๋ยวทางองค์กรทำดีเราก็จะโพสต์บอกเนี่ยวันนี้เราต้องการเสื้อนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ต้องการถุงเท้านะขอหมูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่อยากให้ของที่คนเอาคิดเอาเองแล้วไปกองกันแน่นๆแล้วบางอย่างก็ขาดอะกิ๊กพี่พยายามจะปรับสมดุลเพราะว่าตอนนี้องค์กรทำดีเราดูแลสี่พื้นที่แค่สุรินทร์อย่างเดียวสี่โรงครัวกิ๊ก
โอ้โหสี่โรงครัวเลยนะคะ
โรงครัวใช่สี่โรงครัวโรงครัวเดียวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่เราดูแล ดังนั้นมันกลายเป็นว่าพี่พยายามที่จะแบบ พี่พยายามจะแบบ balance นะว่าอันนี้นะพื้นที่น้ำท่วมนะเมื่อวานอย่างพี่เมื่อวานพี่ก็เพิ่งอยู่สุโขทัยอย่างเงี้ยน้ำน้ำก็สูงขากรรไกรเลยอะสูงประมาณนี้เลยเพียงแต่ว่าด้วยข่าวด้วยอะไรมันทำให้เราไปใส่ใจตรงปัญหาชายแดนมากกว่าปัญหาน้ำท่วมแต่เพียงแต่ว่าพี่ก็เข้าใจแต่พี่ก็แบ่งทีมดูแลอยู่เงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ต้องการที่จะเอาของมาที่องค์กรทำดีก่อนตรงรังสิตคลองแปดแล้วจากนั้นเราจะมีหน่วยกระจายของที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่เพื่อไม่ให้ไปแล้วไปกองพะเนินทิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่อยากนั้นเพราะของบริจาคมันคือของมีค่า อืมพี่ไม่อยากเอาไปแบบข้าวกองน้ำกองโดยที่แบบไม่ได้ใช้อ่าแล้วบางอย่างก็เสียทิ้งไปนี่นะอันนี้คือน้ำท่วมนะอันนี้คือชายแดนนะ เราก็กระจาย กระจายของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราเราจะทำงานกันประมาณนี้ดังนั้นก็คอยติดตามดูได้ในเพจดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีกับเพจมูลนิธิองค์กรทำดีว่าตอนนี้เราขาดอันนี้นะเราอยากอย่างวันเนี้ยอยากได้เอ่อยาใส่แผล
ค่ะ
ถุงเท้า ถุงเท้าดำ
ค่ะ
ค่ะกางเกงใน
ค่ะ
แป้ง
แป้งโยคีไหมคะพี่บุ๋ม
อะไรอย่างนี้เลยใช่ แป้งแล้วก็ยากันยุง
ค่ะ
ยาพ่นกันยุงอะไรประมาณเนี้ยกิ๊ก
ค่ะก็แล้วสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าฟังพี่บุ๋มแล้วอยากจะไปช่วยงานเป็นจิตอาสาที่มูลนิธิองค์กรทำดีนี่ยังมีมีความต้องการบุคคลเหล่านั้นบ้างไหมคะพี่บุ๋ม
ใครว่างมาช่วยจัดของที่มูลนิธิให้หน่อยค่ะ มาเลยค่ะอยากได้แรงมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะว่าของมาตลอดแล้วของก็ออกตลอดแต่เราต้องการคนช่วยจัดของเพราะบางทีของมารถคันหนึ่งเนี่ยเขามาหลายอย่าง ข้าวเอยน้ำพริกเอยขนมเอยเราก็ต้องแยกประเภทกันเพื่อที่จะดูวันหมดอายุ
ค่ะ
อ่าเราต้องดูวันหมดอายุก่อนไม่ใช่ส่งของหมดหมดอายุไปเนาะแล้วก็ดูว่าอันไหนมาหมดก่อนหมดหลังอะไรอย่างเงี้ยด้วยกิ๊กจ๋าแล้วเราก็ต้องดูก่อนว่าเอออันไหนเหมาะสมเอาไปส่งให้คนไข้ได้ไหมหรือต้องแยกถุงยังชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันนี้มีนมนมเนี่ยจะขนส่งยังไงที่ไม่ให้โดนแดดอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราใส่ใจทุกอย่างด้วยประสบการณ์ที่เราทำมามากกว่าสิบปี
โอ้โหพี่บุ๋มทำมามากกว่าสิบปีแล้วเห็นข่าวว่าพี่บุ๋มมีเปิดร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารแบบราคาย่อมเยาเหมือนกับสิบบาทหรือสิบห้าบาทหนูจำไม่ได้หนูขอโทษนะคะแล้วก็ตักได้ไม่อั้นอะไรอย่างนี้พี่บุ๋มยังเปิดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อร้านข้าวแกงนางงามที่ที่อย่างละสิบบาทเราจะใส่ถ้วยถ้วยถ้วยให้เลือกเต็มที่เลย
ค่ะ
เอ่อสิบบาทเท่านั้นนะนะคะและส่วนข้าวตักได้ไม่อั้นเอ่อตอนนี้เราเปิดอยู่สองสาขาสาขาแรกอยู่ตรงเอ่อรังสิตคลองสี่อันเนี้ยเราเพิ่งปิดตัวไปเพราะเราจะกำลังจะมาสร้างไอ้ตรงรังสิตคลองแปดเนี่ยแหละ
อืม โอ้ค่ะ
กำลังจะมาสร้างรังสิตคลองแปดแล้วตอนนี้คนไม่พอพี่ก็เลยต้องเอาพนักงานตรงตรงข้าวแกงมาช่วยเคลียร์โกดังพี่เพราะว่าคนส่งของกันมาเยอะ ค่ะก็ก็เลยต้องเอามาตรงนี้แต่ยังมีอีกหนึ่งสาขาตรงปั๊มบางจากปากซอยสุขีสองแถวบางพูนค่ะยังไปทานกันได้ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วของปั๊มเขาน่ารักมากเขาให้พี่เปิดร้านแบบด้วยราคาต้นทุนน่ะ เออเขาไม่คิดค่าที่อ่ะเขาเพราะเขารู้ว่า
อืม
เงินตรงนี้เนี่ยที่เราได้กำไรจากเอ่อซึ่งไม่ได้มากอะเนาะอย่างที่ทุกคนรู้อะเนาะแต่เราได้ค่าน้ำมันวิ่งส่งเอ่อศพผู้ป่วยผู้เอ่อศพไร้ญาติหรือศพที่บางทีสังคมไทยเราจะเป็นอย่างนี้ ลูกหลานมาทำงานในเมือง เป็นไฟดูดตายหรือหัวใจวายตายหรือรถชนตายแต่ยายแก่ๆแม่แก่ๆอยู่ที่ต่างต่างจังหวัดอย่างเช่นอุดรเนี่ยเราก็ส่งศพให้ฟรี
ค่ะ
พร้อมลงศพให้ด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะกิ๊กเราก็จะทำอย่างนี้แต่ถ้าไม่มีญาติเลยอย่างมีเคสหนึ่งลูกชายผูกคอตายหลังบ้าน แม่เป็นอัลไซเมอร์แม่บอกว่าลูกหายไปสามวันไปเปิดหลังบ้านแล้วลูกผูกคอตายอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วยายบ่นคือยายบอกไม่ได้กินข้าวเงี้ยเราก็ต้องจัดงานศพให้เพราะคุณยายทำไม่ไหวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็เราก็ดูแลดูแลทุกอย่าง
อืม
ก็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 นี่คือกำไรจากตรงร้านข้าวแกงนั่นแหละก็มาช่วยเคสแบบนี้จ้ะ
ค่ะแล้วน้ำท่วมตอนนี้พี่บุ๋มค่ะที่พี่บุ๋มลงพื้นที่จริงตอนนี้น้ำท่วมกี่จังหวัดนะคะพี่บุ๋มคะ
เออจังหวัดน่านเนี่ยหนัก แต่หนักเนี่ยณวันนี้คือการฟื้นฟูนะเพราะมันจะเป็นโคลนที่แบบเหลืออยู่อารมณ์เหมือนเชียงรายวันนั้นน่ะลูกเออแล้วในเมืองที่ไม่เคยท่วมมาก่อนมันก็ท่วม ก็ก็ก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูล่าสุดก็คือเดี๋ยวเราต้องดูแลข้าวกล่องหนึ่งพันกล่องอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีกลุ่มที่ต้องมาเคลียร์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 โรงพยาบาลโรงเรียนอะไรกันอยู่ค่ะแล้วก็ก็ก็ยังต้องทำงานกันตรงนี้กันอยู่แล้วก็เมื่อวานก็สุโขทัยที่พี่ไปก็ชาวบ้านก็ค่อนข้างจะหนักอยู่เพราะน้ำสูงมากแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนแก่อยู่บ้านอ่ะ
อืมค่ะพี่บุ๋มทีนี้เดี๋ยวหนูขอแยกแยะนิดนึงเพราะว่า
<laughs> หลายอย่าง
โปรเจกต์พี่บุ๋มเยอะมากๆจริงๆค่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มก่อนว่าสมมติว่าถ้ามีจิตอาสาอยากจะไปช่วยพี่บุ๋มแยกของนะคะก็ไปได้กดแล้วสมมติเรา search เพราะว่ามี TikTok
ครับผม มู หา search หาคำว่ามูลนิธิองค์กรทำดีได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงรังสิตคลองแปดเดี๋ยวแต่ระวังทางสักนิดนึงนะอย่าเพิ่งขับรถเข้าไปดุยๆนะเพราะว่าอี Google ก็ขยัน ปักเข้าป่าแล้วเกินไปมันพาไปป่าข้างหลังแต่ถ้าเกิดไปร้านในโค้งไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนั้นแล้วมันจะมีป้ายบอกของมูลนิธิองค์กรทำดีอันนั้นจะทางทางดีกว่านะคะ
โอเคงั้นกดกด search ไปว่าในโค้งไก่ย่างนะคะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีป้ายบอกไปเลยที่องค์กรทำดีนะคะ
ค่ะมีรถหลายคันไปติดลมแล้ว <laughs> สงสารมากเลย
แล้ว
เราก็ต้องไปซื้อที่แบบห่างๆไกลความเจริญนิดนึงมันถูกไงลูกมันก็จะแบบพี่จะสร้างได้ใหญ่หน่อยไงเออ
อันนี้กี่ไร่คะพี่บุ๋มค่ะที่นี่
ตอนแรกก็ซื้อไว้สี่ไร่ แล้วก็จะซื้อซื้ออีกหนึ่งไร่ข้างๆมูลนิธิเพื่อทำเป็นบ้านปฏิบัติธรรมของเราเองกะสร้างองค์พระไว้แล้วเราก็จะได้แบบมีบ้านสวนเนาะที่เราจะได้เป็นแบบปฏิบัติธรรมไปกราบองค์พระท่านได้นี่พี่ฝันฝัน
ค่ะ อืม
แต่ทีมงานบอกว่าแม่ถ้าแม่อยู่เนี่ยแม่ไม่ได้สงบหรอกเพราะควรจะมาขอความช่วยเหลือตลอดเวลาเหมือนทุกวันนี้เวลาไปไหนกินคงกินข้าวมันก็จะมีแบบพี่ผมคะช่วยช่วยเคสนี้หน่อยช่วยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยโดนยึดไปแล้วนะคะตอนนี้มูลนิธิก็เลยกลายเป็นห้าไร่นะคะที่ฉันยึดที่เพิ่มไปอีกหนึ่งไร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็อยู่อยู่ตรงนั้นแหละแล้วเราก็ทำทำไปเรื่อยๆค่อยๆสร้างทีละอาคารเก็บของบ้างอะไรบ้างเพื่อเก็บเรือเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กู้ภัยด้วยค่ะกิ๊ก
ค่ะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลปริมณฑลนะคะอยากจะไปช่วยพี่บุ๋ม
นี่นี่นี่มีคนบอกมาแล้วคุณเพนในโค้งไก่ย่างองค์กรทำดีพิกัดขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่อยากไปนี่คือต้องเรียนพี่บุ๋มถามพี่บุ๋มว่าไปได้ทุกวันไหมคะถ้าจะไปช่วยแพ็คของแพ็คของอะไรช่วงนี้
ทุกวัน ทุกวันทุกวันห้าโมงถึงเอ่อแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
โอเคค่ะ
เวลาทำการนะแต่จริงๆเราเกินตลอดบางทีก็สามทุ่มยังไม่ได้นอนกันเลยรถมาส่งของอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็คือเพื่อนๆสามารถไปได้เลยอันนี้ไม่มีการต้องไม่ต้องโทรแจ้งอะไรเราเอาแรงงานเราไปช่วยพี่บุ๋มได้เลยนะคะทีนี้
ไม่ได้ ใช่ ใช่มาได้เลยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวัดต่างๆที่เขาอยากจะช่วยพี่บุ๋มอย่างเงี้ยค่ะเช่นเอ่อเป็นจิตอาสาอยู่ที่น่านสุโขทัยหรือว่าอาจจะเป็นในจังหวัดที่มีการปะทะในเรื่องของชายแดนอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๋มมีไหมคะที่จะไปช่วยงานอะไรพี่บุ๋มตรงจังหวัดภาคส่วนไหนได้บ้าง
เออ ถ้าไปสุรินทร์พี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะมันอยู่ในวิถีกระสุน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนก็อย่างที่เป็นข่าวว่าเอ่อระเบิดลงข้างหน้าหน้าครัวพี่แปดร้อยเมตรแต่ด้านหลังเนี่ยห้าร้อยเมตรเองนะ
โอ้โหใกล้มาก
มันล้อมบ้านด้านหลังนะแล้วเมื่อคืนอ่ะมันมีโดรนบินขึ้นมาสองสองเครื่องสองลำเรียกว่าสองลำหรือสองเครื่องนะโดรนอ่ะเออ มาที่ที่พี่อยู่อ่ะ แล้วก็มีผู้ชายใส่ไอ้โม่งสี่คนมายืนถ่ายรูปอ่ะ
ที่ที่ ที่สุรินทร์เหรอคะ
เมื่อ เมื่อคืนเลย
ที่สุรินทร์
yes
โอ้ เออ
ในมันพี่ถึงไม่ไม่แนะนำ กรุณาเอาของมาวาง แล้วเดี๋ยวที่ฉันจัดส่งให้ทหารให้นะอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยเราเรายังมีทีมของจัดส่งให้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดน่านหรือสุโขทัยนะคะ
อืมแสดงว่าอย่าง
แต่เดี๋ยวก็ดูกระแสน้ำของสุโขทัยว่าลงอุตรดิตถ์หรืออะไรหรือเปล่าเราก็ตามน้ำไปเรื่อยๆ
แสดงว่าอย่างตามข่าวที่หนูเห็นที่มีการนำเสนอข่าวกันว่ามีการเหมือนกับแบบมีการมาแอบดูเพื่อที่จะแบบมาเหมือนมีสายลับมีมาสอดแนมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะพี่บุ๋ม
เมื่อวานมาเลยสี่คนชลบจับไม่ทัน โดนสองไปโดนสองอันอืม ใช่
อืม ก็ยังไม่ปลอดภัย
ไม่
ค่ะและต้องเรียน
และ และและ ต้องระวังกว่าเดิม พี่ขอใช้คำนี้ ในฐานะที่คนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะแล้วแล้วชาวบ้านผู้ประสบภัยต่างๆตอนนี้ได้กลับบ้านกันหรือยังคะพี่บุ๋มคะ
เอ่อมีบางส่วนแอบกลับโดยอ้างว่าจะคือเขาห่วงวัวควายเขาอะ ต้องเข้าใจนะหลายคนบอกจัดนั่นนั่นนั่นนี่เลยหรืออะไรเลยแต่ ประชาชนเขาก็ใช้ชีวิตกันลำบาก ร้านต่างๆร้านรวงเอางี้แค่เซเว่นน่ะ ใกล้สุดตอนนี้ของพี่นะคือเจ็ดกิโล
โอ้โห
เจ็ดจุดหกกิโล เพราะแถวนั้นคือปิดหมดปั๊มเปิมปิดทุกอย่างปิดตลาดปิดเวลาเราซื้อของเราถึงต้องมีรถวิ่งกันไกลแต่ถ้าเอาจากกรุงเทพไปก็ถ้าไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่ถ้าเป็นผักเนี่ยไม่ได้เลย ก็ก็ค่อนข้างจะลำบากการการทำครัวที่นี่ก็ลำบากอีกแบบหนึ่ง จะไม่เหมือนตอนตึกสตงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ เอ่อมันมันมีความท้าทายในการทำงาน พี่มองเป็นความท้าทายนะ เป็นความท้าทายในการทำงานเอ่อหลายๆแบบอย่างอันนี้ก็อันนั้นมีบ้างไม่มีบ้างเราก็พยายาม create เมนูอะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่ก็พยายามหาของแต่ก่อนแรกๆก่อนที่ยิงกันเนี่ย เออเราก็มีเรียกว่าไงอะเราก็ ซื้อตามตลาดเพื่อที่จะอุดหนุนอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าในพื้นที่เพราะเขาค้าขายลำบากเนาะนักท่องเที่ยวน้อยเนาะไม่มีใครไปแถวนั้นใช่ไหมเราก็อุดหนุนแต่ตอนเนี้ยมันคือขายไม่ได้ปิดตลาดหมดเลยเพราะมีการยิงกันอยู่เป็นพื้นที่สีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบเออพยายามหาในพื้นที่อื่นอำเภออื่นหรือหรือไกลออกไปจากวิถีกระสุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งกันทุกวันทุกเช้าเตรียมเย็นเนี้ยต้องเตรียมเมนูกันเรียบร้อยแล้วว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรไปซื้อของมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กเราทำงานกันแบบค่อนข้างจะ จะจะหลายอย่างหลายหลายอย่างแล้วมีการวางแผนเยอะพอสมควรสำหรับพื้นที่ตรงนี้เพราะเราดูแลทหารอีกเจ็ดร้อยนาย
ค่ะแล้วกำลังใจของโอเคกำลังใจพี่ๆทหารนี่เรียกว่าเต็มร้อย
เกินร้อย
แล้วเกินร้อยแล้ว
เกินร้อยตอนเนี้ยมีบาดเจ็บบาดเจ็บด้วยด้วยสถานการณ์บาดเจ็บด้วยอาวุธหรือบาดเจ็บด้วยการใช้ชีวิตตรงป่าหรืออะไรอย่างนั้นน่ะแล้วอย่างอย่างวันที่ที่มีการ จะจะปิดตอนเที่ยงคืนที่ไม่มีจริงอะนะหยุดยิงที่ไม่มีหยุดจริงอะนะเออไม่ได้กินข้าวกันเกือบสองวัน
อืม
อืม ตอนนี้พี่อยากได้เอ่อเอ่อทุกท่านค่ะที่ดูรายการนี้อยู่นะคะพี่อยากได้เป็น เยลลี่ค่ะ เออวันนี้เพิ่งมาบอกใช่เป็นเยลลี่อะค่ะเหมือนเจเล่อะไรพวกเนี้ย เพราะถ้าเป็นข้าวอ่ะหุงมันไกลระหว่างครัวกับตรงบังเกอร์มันไกล เขาอยากได้อย่างเงี้ยที่พอจะอุ่นท้องแบบเออแบบให้มันให้มันเขาเรียกอยู่ท้องสักนิดหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นซองพอแบบว่ามันก็จะแบนๆง่ายๆไม่เป็นกระป๋องให้มันเกะกะ ค่ะอยากได้แบบนั้น
โอเคค่ะ
ส่งไปที่มูลนิธิองค์กรทำดีได้เลยค่ะตรงรังสิตคลองแปดค่ะ
ค่ะแล้วกำลังใจของผู้ประสบภัยที่อยู่เป็นเป็นเอ่อเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ล่ะคะพี่บุ๋มค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ก็ได้มีการไปพูดคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่า ก็ลำบากคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านคือทุกคนรักบ้านนะเนาะโดยเฉพาะคนแก่นะคะก็อยากกลับบ้านแต่เพียงแต่ว่า เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้วเขาก็ยอมเพื่อที่จะให้ประเทศไทยปกป้องประเทศได้อย่างเต็มที่ เราต้องชนะเขาใช้คำนี้ เขาอุตส่าห์อดทนมาขนาดนี้แล้ว มันไม่ได้สบายเลยนะนอนกับพื้นเสื่อแบบแทนที่จะได้นอนเตียงของบ้านตัวเองถูกไหมมันนอนเสื่อมุ้งก็ไม่มีแรกๆอ่ะ แต่เขาบอกว่าเขายอมลำบากเพราะ ประเทศไทยต้องชนะเขาใช้คำนี้ จริง
แล้วในสถานการณ์ตอนนี้พี่บุ๋มคิดว่าเราควรจะมี ธรรมะข้อไหนหรือมีแนวความคิดยังไงในการที่เราจะจับมือกันแล้วก็ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ค่ะพี่บุ๋มคะ
โอ้โหณวันนี้นี่คือคือพี่ก็สรรหาข้อธรรมะอะไรไม่รู้ ยังไงได้บ้างอะนะ แต่จะมาให้อภัยมุทิตาอุเบกขาณวันนี้ <laughs> มันก็คง หัวใจหลายคนก็คงอาจจะเลยจุดนั้นไปแล้วอะไม่สามารถที่จะให้ได้หรืออะไรก็ตามเพราะ เราเห็นภาพต่อหน้าที่มันแห่งความแห่งความสูญเสีย พี่พี่ว่าณวันนี้มันต้องเป็นความแบบ เราต้องเห็นอกเห็นใจกันโดยเฉพาะคนในประเทศมากกว่า เราต้องไม่ไม่หูเบา มีความเข้มแข็งและตัดสินข้อมูลต่างๆด้วยสติและปัญญา มันมีข้อมูลคือข่าวสารที่ทุกคนพยายามจะสร้าง engagement ของตัวเองเยอะมาก ที่แบบทำข่าวอันนั้นอันนั้นยึดได้อันนี้ยึดไม่ได้เราไม่รู้ แต่ณวันนี้เราทำหน้าที่และส่งกำลังใจให้กับผู้กล้าของเราต่อไปดีกว่า แล้วก็พยายามขัดกลั่นกรองข้อมูลก่อนที่จะโพสต์หรืออะไรด้วยสติและปัญญาที่เรามีเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ดีเพราะว่ามันจะเป็น digital footprint ของพวกเราว่าเราโพสต์อะไรใน Facebook ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มากกว่าคำด่ากรน แต่เราเป็นแบบด้วยด้วยด้วยปัญญาดีกว่าที่เราจะเอาข้อมูลที่ถูกต้อง ข้อมูลที่ชัดเจน สู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีคำถามที่อยากจะถามพี่บุ๋มอะไรนะคะที่ขออนุญาตเรียนเชิญส่งรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ถามคำถาม ได้เลยนะคะ ว่ามันมีคำถามอะไรที่อยากจะแบบบอกพี่บุ๋มนะคะ หรือว่าส่งกำลังใจหรือว่ามีคำถามอะไรเอ่อมีคนถามมาค่ะ เจลลี่ปีโป้แบบนี้ได้ไหมได้ไหมคะเจลลี่ปีโป้
ใช่ค่ะเจเล่อะไรเงี้ยเออเจเล่อะเจเล่อะไรพวกนั้นนะที่กินแล้วอิ่มอิ่มอ่ะ ที่กินแล้วเออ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 อย่างนั้นได้ค่ะ
อ่า โปรตีนอัดแท่ง
ไม่ค่อยอร่อยไงค่ะ <laughs> ก่อนจะส่งมากินก่อนนะเธอ เธอต้องลองกินกันก่อนไม่ใช่เอะอะแบบเราพูรับตาส่งแล้วแบบอื้อหือห่างกินแล้วโอ้โหห่างบ้านก็ห่าง อยู่สถานการณ์ก็เครียดแถวของไม่อร่อยเนี่ยเธอสงสารเขาหน่อย
เอาแล้วอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นโปรตีนอัดแท่งอร่อยได้ หรือว่าพี่พี่บุ๋มคะอย่างที่สมัยเด็กๆเนี่ยเป็นเป็นขนมปังเซี่ยงไฮ้อะค่ะ
เออเออเออ มันแตก
มันแตกอ๋อแตกไม่ดีไม่ดีอีกแตก
อืม
ถ้าเป็นยูโรคัสตาร์ดล่ะคะได้ไหมคะพี่บุ๋ม
ได้ ได้ อันนี้คนส่งไปเยอะอยู่เหมือนกันอยู่ท้องหน่อย ก็เป็นกินง่ายๆหน่อยค่ะยูโรคัสตาร์ดก็ได้ค่ะ แต่ล่าสุดวันนี้มีคำว่าอะไรเจเล่บิวตี้อะไรพวกเนี้ย มันก็คือ
เยลลี่เป็นเยลลี่ที่แบบว่า
เป็นเยลลี่กินดูดๆเข้าไปเป็นซองพอซองปุ๊บพอนั่นมันก็จะแบนใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเก็บง่ายทิ้งง่าย
โอเค มีคนถามว่าส่งไปทางไหนได้บ้างก็ส่งไปที่มูลนิธิองค์กรทำดีได้เลยนะคะ ลองกดหาดูได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนะคะพี่
ดูไปในมูลนิธิในในเพจดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้ แต่อย่าเพิ่งส่งข้อความแล้วข้อความเป็นล้านอ่ะตอนเนี้ย ข้อความส่งกันมาเป็นล้านคน
เราบางทีก็เข้าใจว่าแอดมินก็ทำงานค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าข้อมูลเยอะแล้วก็มีงานที่ต้องไปทำใช้แรงงาน
อยาก